ที่ผมสอนตอนนั้นเป็น popping เป็นพวกเต้นกระตุกเฮ้ยปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊บ
อ่าเฮ้ยพุทพุท
อะไรเงี้ย ใช่
ใช่เหรอ
ใช่อย่างนี้เลยปึ๊บวันวันที่ผมไป cast ตอนนั้นใช่ป่ะนักเต้นคนอื่นมา cast อ่ะมันจะมี look นักเต้นอ่ะพี่พี่นึกออกป่ะ
เออ นึกออกนึกออกอ่า
ถ้าเกาหลีมันก็จะแบบเวลามันนั่งรอ cast ถ้าฮิปฮอปมันก็จะนั่งอย่างงี้
เออ อืมนี่แล้วถ้าคุณมันเป็นยังไง
ว่านั่งอย่างงี้ เออไม่มีอะไรอ่ะล่าสุดก็ไปแข่งที่ลาวอ่ะ
เออ เฮ้ยเป็นยังไงบ้าง
ก็มีเพื่อนโทรมาเหมือนกัน
เออ
คือผมลงคอนเทนต์เต้นใช่ไหมเพื่อนเก่าก็เฮ้ยตี้กูจะไปลาว
ครับ เออ
ไปไหมอาทิตย์หน้าเห็นมันยังเต้นอยู่
yes man
ก็ไปก็บินไปลาว
คุณได้แชมป์กลับมา
ไม่ได้ <laughs> ผมผมน่าจะเข้าไปแค่รอบเดียวมันมันมีคำพูดเหมือนอะไรวะไทเกอร์วูดหรอต่อให้เราจะตีกอล์ฟไปให้ถึงดวงจันทร์อ่ะ
อืม เออ
ต่อให้มันไปไม่ถึงอ่ะมันก็ยังอยู่ท่ามกลางดวงดาว
โอ้โหสวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับ Work Hard Play Harder ครับสวัสดีครับพี่ตี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับยังอยู่กับพี่อาร์ตี้เหมือนเดิมครับขอเสียงปรบมือให้กับเขาหน่อยคราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องดำน้ำไปแล้วคราวนี้เนี่ยผมจะมาคุยกิจกรรมอื่นในชีวิตของพี่ผมรู้ว่าพี่เป็นคนชอบเต้น
สวัสดีครับ
B-boy
จริงๆเรียกเรียกว่าเต้น street dance ดีกว่าพี่
street dance เต้นบนถนนมันเริ่มมายังไง
คือผมอ่ะก็เป็นเด็กคนนึงแบบว่าจริงๆก็อย่างที่บอกหน้าตาไม่ดีแต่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 สาวชอบอะไรก็อยากทำเออผมผมว่าผมหน้าตาธรรมดาบ้านๆใช่
เฮ้ยใครบอกหน้าตาไม่ดี แต่ว่ามีจุดเด่นอะไรบางอย่างที่เราทำไปได้
รู้สึกว่าเราต้องมีจุดเด่นตอนเด็กๆมันเป็นช่วงแบบมสามมสี่ที่กำลังหา
อืม กิจกรรม
ใช่ไปเรียนถาปัตย์มัณฑนศิลป์เรียนละครไปทำละครเวทีแต่รู้สึกว่าเต้นเนี่ยจับแล้วมันแบบเข้าข้อสุด
ครั้งแรกที่คุณเริ่มเต้นมันคืออะไร
ครั้งแรกเป็นเต้นในละครเวทีพี่เป็นแบบตัวประกอบอะไรเงี้ยเราเราก็ได้ไปเต้นแล้วรู้สึกว่าเอออันเนี้ยดีเหมือนกันนะ
work
work นะแล้วหลังจากนั้นก็มีเพื่อนเต้นยุคนั้น Step Up มันมา
โอ้หนังกำลังมาอืม
เพื่อนเพื่อนเด็กสยามอ่ะแม่งมันจะมีแก๊งแบบถือลำโพงเดินอย่างนี้เลยเดินเดินปุ๊บตั้งลำโพงเต้น
อืม
battle กัน
คุณก็ไป
อืมไปผมก็เรียนหลายอย่างฮะผมก็เรียนมัณฑนศิลป์ถือกระดานแล้วก็แบบชอบไปดูเพื่อนเต้นก็ไปนั่งดูไอ้แม่งก็เท่ว่ะ
อืม สักพักเราแจมด้วย
แต่เราเราก็ยังไม่ค่อยกล้าเรากลับมาซ้อมที่บ้านยิกยิกยักยักจนสักพักก็แจมด้วย
อ่า ครั้งแรกที่ไปแจมคือที่ไหน
ครั้งแรกที่แจมผมบ้านอยู่สะพานใหม่เนาะแจมตรงบิ๊กซีสะพานใหม่
เฮ้ยคุณไปเต้นหน้าบิ๊กซีเลยเหรอ
เออ
กับป้าๆที่เขาออกกำลังกายกัน
ใช่ป้าอ่ะเอ้ยเฮ้ยบ้าเหรอคือมันจะมีมันจะมี
เป็นมาราธอนเอ้ยอะไรนะ อันนั้นก็ street dance นะ
เออ street ผมว่า street
อันนั้นก็ถือว่าเป็น street เหมือนกันเออ
มันจะมีมันจะมีหน้าบิ๊กซีมันจะมีตรงนั้นมันเป็น
อืม
hot pot ผมไม่รู้ผมไม่รู้เดี๋ยวนี้เป็นอะไรนะชั้นใต้ดินจะมีลานอยู่ลานหนึ่งแล้วก็มีเด็กแถวสะพานใหม่เนี่ยมารวมตัวกันเต้นตรงนี้ผมก็ไปแบบพี่ครับสอนผมหน่อยแบบ
ครับ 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 เดินเข้ามาอย่างนั้นเลย
เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปทื่อๆเลย
แล้วรุ่นพี่คนนั้นเขาพูดว่าไง
มาดิ
เฮ้ยมาดิ
ก็แบบคือจริงๆวงการเนี้ย
มาดิจอยเลยเปิดรับอยู่แล้ว
เออวงการเนี้ย ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะถ้าเห็นมีเขาซ้อมกันที่ไหนแล้วน้องๆอยากจะเต้น
เออ อยากจอยเดินเข้าไปขอได้เลย
เดินเข้าไปเลยไม่เสียตังค์ด้วย
เพลงแรกที่คุณเต้นเพลงอะไร
โอ้มันมันไม่รู้ว่าเป็นเพลงแต่ที่ผมจำได้เพลงเพลงอะไรวะ
เออ I Will Survive
เออ I Will Survive ไอ้ Breaking อ่ะ Breaking ไม่กิ้งงู
อืม อ่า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 
เพลงเพลง B-boy เลยเพลงเพลงชาติ B-boy เลย
เพลง B-boy เลยแล้วมันพาคุณไปไกลแค่ไหนตอนที่คุณเริ่มเต้นตอนนั้น
ผมก็เริ่มเต้นจากยิกยิกยักยักก็เต้นก็ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ผมเป็นครูสอนเต้น
อืม อืม เฮ้ยโอ้โหนี่ไกลมากนะ
คือ
เป็นครูเลยนะ
คือคือมันมันเป็นอย่างงี้พี่มันมันเป็นครูด้วยความกล้าไม่ได้ไม่ได้ด้วยความเก่งเลยในในยุคนั้นนะผมก็เต้นจนโอเคมีงานมีงานเข้าบ้าง
อืม ครับ ครับ
งานแรกที่ไปเต้นเนี่ยมันก็เป็นรุ่นพี่ในแก๊งย้ายไปเต้นแถวบางกะปิละมันก็จะมีแก๊งแบบแก๊งฮิปฮอปแก๊งหัวโล้นเม็กซิกัน
อ่า
เต้น C-walk กันอะไรเงี้ยมันมีรุ่นพี่คนหนึ่งเป็นแรปเปอร์เขาแบบว่าเอ้ยจะไปโชว์โรงเรียนศิษย์เก่าเขาแบบเอ้ยพวกมึงไปโชว์เอาเอาคนในแก๊งไปโชว์กัน
อ่า อืม อ่า
นั่นเป็นครั้งแรกที่เต้นแล้วได้เงินรู้สึกว่าเอ้ยเฟี้ยว
เฮ้ย โอ้โห งานอดิเรกเราเริ่มทำเงิน
ร้อยห้าสิบบาท
เอ้ย ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้
เออตอนตอนนั้นตอนนั้นประมาณ
โห ตอนนั้นก็ภูมิใจแล้ว ตอนนั้นแบบ
มหกปีหนึ่งปีหนึ่งแล้วน่าจะขึ้นขึ้นปีหนึ่งก็เริ่มแบบเอ้ยแล้วเราก็เต้นมาเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าพอมันมีงานแข่งเนี่ยเราก็อยากลองฝีมือคือผมมาเต้นกับกลุ่มถือว่าเป็นชานเมืองอะไม่รู้ว่าในเมืองเขาเต้นกันดูเดือดแค่ไหนเราก็ไปสมัครคือเอาหมดอะ
อ่าอ่า แค่ไหน อันนี้คือไปเป็นกลุ่มหรือไปเดี่ยวเลยสมัครสมัครเดี่ยวเลย
ไปเดียวเลยพี่
อ่า
ก็เป็นเต้นแบบเขาเรียก one on one battle ดีเจ spin แผ่นปุ๊บ
อ่า
ซัดเลยทีละคน
เดี๋ยวนี้มันยังมีอยู่ปะ
มีเยอะพี่
ผม คือผมอะถ่ายใน TikTok แล้วผมเห็นฝรั่งแหละ มันแข่งกันนะ
อืม
มันยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ใช่
มันยิ่งใหญ่มากเลยนะ
มีเยอะล่าสุด Red Bull ก็เพิ่งจัด
เออ ผม ผมดูผมดูจากไออะไรประมาณนี้แหละ
ใช่
บ้านเราประมาณนั้น บรรยากาศเล่าให้ฟังหน่อย วันวันตอนนั้นเป็นไง
บรรยากาศมันจะเป็นตอนนั้นยุคนั้นน่าจะประมาณสิบปีที่แล้วนะ
เออ
ห้องมันเป็นเขาจะจัดในสตูสอนเต้นนั่นแหละโรงเรียนสอนเต้น
เออเออ
แล้วก็มีเวทีตรงกลางแล้วก็นั่งล้อมคน สามสิบสี่สิบ คนใครก็ไปซ้อมกันมาบางคนก็มาจากต่างจังหวัดเลยนะ
เออ
มาเพื่อแบบรางวัลแค่ สามพัน สองพัน เงี้ย
เอาแต่มันยิ่งใหญ่นะตอนนั้นอะ
แต่มันยิ่งใหญ่แบบว่าคือมันไม่มีใครสนับสนุนอะเนาะน่าจะเป็นแบบการรันวงการคล้ายๆกันกับยืนเดี่ยวคล้ายๆกันกับอะไรเงี้ยที่มันเป็นแค่กลุ่ม
อ่าอ่าอ่า
community เล็กๆแต่ให้เราซ้อมชานเมืองเราคิดว่าเราเก่งพอไปปุ๊บเชี่ยแม่งเก่งกว่า
ครับ เจอตัวทีเด็ด
แต่เราเรารู้สึกว่าเราได้เข้าทำเนียบเออมัน
เข้ารุ่นเข้ารุ่น
เข้ารุ่นอะรู้สึกว่าโอเคซ้อมอยู่ข้างนอกมันก็เงียบๆของเราแต่พอมาเนี้ยมันได้เข้าทำเนียบละคนที่เต้นจริงๆเขารู้จักเราเราก็เลยเริ่มกล้าพออยู่ในทำเนียบมันก็เริ่มจากมีคนแบบโยนงานมาให้เขามีไปเต้นโชว์ที่ห้างนี้เขาไม่ว่างเรียกเราไปหรือว่าแบบมีงานแข่งก็รวมแบบเอ้ยหยิบตัวกันไปแข่งทั้งแบบทีมแบบเดี่ยวแบบนู่นนี่นั่น
เออ อืมอืมอืม อืม อ่า
พอเราเรามีประสบการณ์ประมาณนึงเราก็รู้สึกว่าเราอยากมีรายได้มากกว่านี้เห็นเพื่อนวัยเดียวกันนี่แหละ
อืม
ก็เต้นเก่งกว่าผมนะแต่ผมก็ตามเขาไปดูไปดูเขาสอนเพื่อนเป็นครูก็ไปดูเขาสอนอ๋อมัน warm แบบนี้ว่ะ
อืม
เริ่มคลาสมันเริ่มแบบนี้
อ่ามีกระบวนการของมันหนึ่งสองสามสี่
สอนแบบนี้ ใช่เราก็เลยลองไปสมัครโรงเรียนตามชานเมือง
สมัครเป็นครูเลย
ใช่
โอ้โห
แบบเอ้ยผมแบบเต้นอย่างนี้ได้ครับเป็นโรงเรียนแบบบัลเล่เลย
แล้วได้ไหม
ได้
เฮ้ยนี่คุณสอนเต้นบัลเล่ต์มาแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาก็เปิดเปิดคลาสให้
<laughs> หมายถึงว่าในโรงเรียนสอนบัลเล่ต์นี่ก็มีคลาสอื่นๆเป็นคลาสคือ
ใช่
street dance
ใช่ popping ที่ผมสอนตอนนั้นเป็น popping เป็นพวกเต้นกระตุกเฮ้ยปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊บ
อ่าเฮ้ยพุทพุท
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ใช่เหรอ
ใช่อย่างนี้เลยปึ๊บ
เฮ้ยตอนเด็กๆตอนเด็กเพื่อนผมเคยสอนนี่ทางนี้อึด
ปึ๊บ เอาเหรออันนั้นหลานผมก็ทำได้
อึด เฮ้ยหลานคุณเป็นครูเหรอ
เออ
เออโคตรเจ๋งเลย
ก็นั่นแหละก็ได้สอนแบบแต่มันก็เป็น
อืม
feel ครูฝึกสอนตอนแรกๆชั่วโมงละสองร้อย
ครับ ถือว่าก็คือได้ได้เป็นครูเลยแล้วมันพาชีวิตคุณไปต่อยังไงการเต้น
มันมันก็สอนจากสองร้อยจน ผมสูงสุดน่าจะประมาณเก้าร้อยคลาสละเก้าร้อยชั่วโมงครึ่ง
อืม
คลาส private อาจจะพันสองประมาณนี้ผมผมไม่แน่ใจนะแต่มันก็มีเข้ามาเยอะจนจนผมถือว่าเป็นรายได้หลักแบบเยอะค่อนข้างเยอะ
เออ ตอนนั้นยังเรียนอยู่ไหม
เรียนมหาลัยอยู่ครับ
แต่ว่ามีรายได้จากการเต้นเอาตัดวาร์ปเข้ามาเลย
ใช่
ปัจจุบันนี้ยังเต้นทำอะไรอยู่บ้าง ในการเต้นมันเกี่ยวข้องกับชีวิตยังไงคุณบ้าง
ทุกวันนี้เอาเต้นมาทำคอนเทนต์คือด้วยความที่ลุคผมมันไม่ใช่แดนเซอร์ผมก็รู้สึกว่าเชี่ยกูอยู่ในตลาดนักเต้นไม่ไม่รอดแต่ถ้ากูเป็นตลกเต้นได้กูว่ากูเก่งนึกออกไหมพี่
มันฉีก มันฉีกออกมา
เออมันฉีกอย่าง
อย่างน้อยมันก็เป็นทางทางเรา
พอเต้นได้ใช่ไหมเริ่มจากไป cast งานโฆษณาที่เขาต้องการคนเต้นได้
อืม อ่า เราก็มีความสามารถเติมเข้าไป
อ่ะทีเนี้ยวันวันที่ผมไป cast ตอนนั้นใช่ป่ะนักเต้นคนอื่นมา cast อ่ะมันจะมีลุคนักเต้นอ่ะพี่พี่นึกออกป่ะ
เออ นึกออก นึกออกเออ
ถ้าเกาหลีมันก็จะแบบเวลามันนั่งรอ cast
เออ
ถ้าฮิปฮอปมันก็จะนั่งอย่างงี้
อืม นี่ แล้วถ้าคุณมันเป็นยังไง
ว่านั่งอย่างเงี้ย เออไม่มีอะไรอ่ะเราเราไม่ใช่นักเต้นแบบ
แต่เราก็มี character ของความแบบเฮฮา
เออ เราก็เป็นคนธรรมดาก็นั่งเงี้ย
เออ แต่พอถึงเวลาเต้น
ก็เต้นได้เหมือนกันก็เต้นได้เหมือนเขาแหละ
อืม อืมอืม
ใช่ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย
เออ อืม
ทางเนี้ย work เป็นนักเต้นที่ดูดูไม่ใช่นักเต้นแต่งตัวแต่งตัวเขาแต่งธรรมดาก็ได้
อืม ซึ่งแปลว่างานอดิเรกตั้งนานจนถึงทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในชีวิตจนกลายมา
ใช่ทำทำรายได้ใช่ครับ
การมาทำคอนเทนต์ด้วย ทุกวันนี้คุณเต้นอะไรอยู่ปะยังเต้นอยู่ปะถามเลย
ก็มีซ้อมเต้นกับเพื่อนบ้างแล้วก็ถ้ามีงานแข่งก็อยากไปลงขำๆล่าสุดก็ไปแข่งที่ลาวมา
เออ เออ เฮ้ย เป็นยังไงบ้าง
ก็มีเพื่อนโทรมาเหมือนกัน
เออ
คือผมลงคอนเทนต์เต้นใช่ไหมเพื่อนเก่าก็เฮ้ยตี้กูจะไปลาว
ครับ เออ
ไปไหมอาทิตย์หน้าเห็นมึงยังเต้นอยู่
yes man
ก็ไปก็บินไปลาว
การแข่งขันเป็นไง ยิ่งใหญ่ไหม
การแข่งขันที่ลาวก็งานนั้นถือว่าเป็นงานระดับประเทศของลาวเลย
คุณได้แชมป์กลับมา
ไม่ได้ <laughs> ผมผมน่าจะเข้าไปแค่รอบเดียว
เอาเหรอ
เข้ารอบเดียว
มันเขามีทั้งหมดกี่รอบ
มันก็จะเป็นคัดตัวก่อนนะพี่
เออ
คัดตัวเข้า top สิบหก
อ่า
แล้วก็ top แปด top สี่
อ่า
ผมน่าจะเข้าไปแค่ top สิบหก
แต่ก็ไม่ได้ซ้อมอะไรก็ถือว่าโอเคแล้วแหละเออได้ผจญภัย
ไม่ได้ซ้อมก็คือก็คือไปเลย
ได้ไปลองไปลองไปเลย
ใช่ คือคือใจอ่ะเราเราแข่งเต้นอ่ะเราไม่ได้คิดว่าเราคิดว่าเราเป็น
อืม
influ หรือเป็นอะไรต้องเต้นให้ชนะอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราเต้นที่เราเป็นเรามันสนุกไปเอา
เออ เออ
feeling บนเวทีอ่ะพี่
บรรยากาศ เอาประสบการณ์
เออมันสนุก
ผมพาคุณไปย้อนไปวันแรกที่คุณเดินไปหน้าห้างแถวบ้านน่ะ แล้วคุณก็บอกเขาว่า พี่ขอเต้นหน่อยดิ ตัดภาพมาวันนี้ คุณคิดไหมว่าวันนั้นน่ะที่จะเต้นเล่นๆน่ะ มันจะพาคุณมาถึงวันนี้ที่แบบโหทำนู่นทำนี่
จริงๆแล้วถ้าพูดกันตรงๆนะวันนั้นคิดใหญ่กว่านี้
อ้าวเหรอ วันนั้นคุณคิดใหญ่แค่ไหน
เออ วันนั้นคิดว่าแบบอยากเป็นนักเต้นไปอยู่อเมริกาเลย
โอ้ แปลว่าท่ามกลางแบบบรรยากาศที่มันเหมือนจะเด็กอ่ะ มันฝันใหญ่
ใช่
เด็กมันฝันใหญ่นะ
ใช่
ตอนเด็กมันฝันใหญ่นะ
วันนั้นคิดว่าอยากแบบเฮ้ยกูว่าอันนี้แหละอาชีพกูละไม่เปลี่ยนละ
ตอนนั้นคือมุ่งมั่นเลย และณวันนี้มันเป็นอะไรสำหรับคุณการเต้น
ทุกวันนี้การเต้นเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้เราแตกต่างแค่นั้นพี่
มันให้อะไรในชีวิตคุณบ้าง เท่าที่ผ่านมา
โอ้มันให้หลายอย่างนะให้เพื่อนให้สังคม
อืม
ให้ผมได้เดินทาง
อืม
คือผมอะจริงๆจริงๆเราไม่ใช่คนเที่ยวกลางคืนแต่พอเต้นอะก็เลยทำให้รู้ว่า
มันมี
มันมี
โลกนี้อยู่
โลกนี้อยู่
เออ
เมื่อก่อนเป็นโมเดลนะแบบเวลาผับเขาจัด model night อะไรเงี้ย
คุณเป็นโมเดลไหน
เออก็คือเขาเขาอยากได้คนที่เต้น
เขาเขาก็มีตัวหล่อแหละ แต่มีตัวเต้นด้วย
ใช่อยากให้ได้ตัวเต้นไปอยู่ในในคลับให้มันดูแบบให้วายมันได้มีแบบเฮ้ยแดนเซอร์มาเต้นกันอะไรเงี้ย
อ่า เออ อืม อืม
ใช่ มันก็แบบเออได้เห็นวงการแบบนั้นตั้งแต่เด็กๆตอนอายุจริงๆก็สิบเก้า
เออ
ยี่สิบ
คุณว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ได้เรียนรู้จากการเต้นมาตลอดชีวิตเนี่ย
จริงๆแล้วผมมาได้เรื่องสังคมกับกล้าผมกล้าขึ้นเวทีต่อให้ผมตื่นเต้นแค่ไหนผมก็กล้าเพราะว่า
อืม
มันมันขึ้นจนชินแล้วมันก็รู้ว่าตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมดาเราไม่จำเป็นต้องขึ้นไปในฐานะคนที่เต้นเก่งที่สุดเราขึ้นไปในฐานะเนี่ยขึ้นไปกูบอกกูตื่นเต้นนะเฮ้ยคนดูกูตื่นเต้น
เออเออ
<laughs> มันก็มันก็ได้เราไม่จำเป็นต้องฟอร์มว่าเราเจนเวทีเราขึ้นไปก็ตื่นเต้น
เออเออ คุณ
ก็ขึ้นไปแบบตื่นเต้นนั่นแหละอันนี้อันนี้อยากจะแชร์แบบคนอื่นที่มีประสบการณ์ต้องขึ้นเวทีไม่ว่าจะยืนเดี่ยวหรือต้องทำอะไรก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่าคนเราอ่ะมันไม่จำเป็นต้องขึ้นไปในฐานะที่มึงเป็นคนเก่งที่สุดขึ้นไปในแบบเนี้ยตื่นเต้นก็บอกตื่นเต้น
อืม มันก็ช่วยให้การแสดงการทำงานอื่นๆเนี้ยเราจัดการกับอารมณ์ได้ดีขึ้นแล้วมันก็เป็นงานของคุณด้วยที่แบบอยู่กับคอนเทนต์อยู่นู่นนี่นั่น
ใช่ ใช่ใช่ ผมผมว่าผมได้เรียนรู้ตรงนี้
อะไรที่ happy สุดเต้นมาแล้วแบบความสุขที่มันมอบให้กับคุณคืออะไร
จริงน่าจะสังคมอะพี่
ได้เพื่อนใช่ไหม
ได้เพื่อน
ได้เพื่อนได้แก๊ง
ได้เพื่อนเวลาแบบอ๋อเราก็ได้เรื่องความอดทนผมรู้สึกว่าจริงเหมารวมเลยงานศิลปะ
อืม อืม
หรือว่างานกีฬาอะไรหลายอย่างมันแบบได้ฝึกเรื่องความอดทนแบบคือของแบบเนี้ยถ้าถ้านับเป็นอาชีพนะพี่มันไม่ใช่เป็นอาชีพที่ทำปุ๊บแล้วได้เงินปั๊บอะมันต้องเหลาอยู่นั่นอะ
อืม อืมอืม
เหลาอยู่นั่นอะจนแม่งแหลมอะมันถึงจะเริ่มได้ใช้อะมันจะต่างจากงานทั่วไปที่
อืม
ทำห้าชั่วโมงก็ได้เงินห้าชั่วโมงทำสิบชั่วโมงก็ได้เงินสิบชั่วโมง
อันนี้มันต้องเกลาฝีมือตัวเอง
ใช่บางคนอาจ
ขัดเกลาตัวเอง
อาจจะต้องฝึกทั้งชีวิตเพื่อไปหาเงินห้าปีสุดท้าย
อ่า
หรืออะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันได้ตรงนี้จากทำไม่ได้เลยจากขยับข้อต่อไม่ได้เลย
อืม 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 อืม
เราก็ทำแม่งจนขยับได้อะ
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยแหละมนุษย์เราแม่งทำอะไรเรื่อยๆอะจากที่แม่งไม่ได้ไม่ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งได้ผมผมได้ตรงนี้
อืม ทุกวันนี้เวลาคุณเต้นขยับข้อต่อ คุณรู้สึกอะไรอยู่เวลาคุณเต้น ฟีลลิ่งมันเป็นยังไง
ก็รู้สึกได้ใช้ร่างกายคุ้ม
มันยังมันเหมือนวันที่เราเต้นแรกๆไหม
มันคนละแบบวันแรกๆอาจจะใส่สุดรู้สึกว่าแบบมันเท่อะไปไหนก็เต้นเข้าผับก็เต้นใส่สุดตลอดแต่รู้สึกรู้สึกวันนี้จะรู้สึกว่า
อ่าอ่า เออ balance ได้ดีขึ้น
balance ได้ดีขึ้นสนุกรู้สึกสนุกกับมันเราไม่จำเป็นต้องเต้นโหดตลอดเวลาบางคนแม่งมาเต้นเชี่ยโหดมันจะเอาโหดไปไหนวะรู้สึกว่าเราเต้นให้สนุก
อ่า ตามวัยเนาะจังหวะชีวิต
ตามวัย
จังหวะการเต้นรำของชีวิตมันก็เปลี่ยนไปตามวัยเนาะ
ใช่
ตอนเริ่มใหม่ๆก็ใส่แรง
รู้สึกว่า จริงๆแล้วถ้าย้อนไปได้ก็รู้สึกว่าจะเป็นคนเต้นให้สนุกไว้ก่อนดีกว่าต้องเต้นให้สนุกอ่ะมันต้องเริ่มจากเราสนุกก่อนคนดูถึงจะสนุกอ่ะ
เออ โอ้โห นี่ก็เหมือนกับเราคุยกันจากงานอดิเรกกลายเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตเลยนะ
อืม
เป็นส่วนหนึ่งของงานคุณเลยนะ
ใช่พี่ อืม
เออ ซึ่งมันก็ มันก็มีหลายเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจนะ เรื่องการขัดเกลานี่น่าจะเป็นเรื่องที่แบบยากสำหรับคนยุคนี้แล้วกัน ผมแชร์ว่าแบบ โอ้โห เราขัดเกลาตัวเองเพื่อจะไปใช้ในอีก อีกยาวไกลอ่ะแต่ไอตอนระยะเวลาที่จะผมถามมันคำถามสุดท้ายแล้ว
อืม
ไอวันที่มันขัดเกลาวันที่มันยากวันที่เต้นแล้วอาจจะไม่ได้เงินหรืออะไรอย่างเงี้ย วันนั้นคุณอยู่ด้วยความคิดแบบไหน คุณอยู่กับมันด้วยความรู้สึกยังไงในสิ่งที่ทำ
มันสนุกมั้งพี่
เอาความสนุกเป็นที่ตั้ง
อืมมันสนุกอ่ะมันแบบคือจริงๆมันไม่ได้คิดเรื่องเงินเลยต้องคิดว่ามันเป็นงานอดิเรกเหมือนคนเตะบอลไม่จำเป็นต้องเป็นนักบอลทุกคนก็ได้ป่าววะ
เออ แต่วันหนึ่งมันอาจจะออกดอกออกผลอะไรเราไม่เราไม่รู้อืม
ใช่อาจ คุณอาจจะไปเป็นไปโชว์เตะบอลเเล่นๆหรืออะไรเงี้ยมันมันก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าทุกคนชอบเล่นบาสชอบเตะบอลแล้วต้องเป็นนักบอลนักบาสทุกคน
เออ ย้อนไปวันที่คุณแบบมุ่งมั่นว่าโหคุณจะไปเต้นอเมริกาเลย แต่วันนี้มันเป็นเหมือนอาวุธที่ทำให้คุณมีโอกาสใหม่ๆเพิ่มในชีวิตอะแล้วก็พาตัวเองไปที่มันก็อาจจะประมาณนี้มันก็ดีมันก็โอเคอะ
ใช่ใช่ใช่ อืมก็ดีก็ก็เกินก็เกินเกินคาดแล้วใช่
ก็เกินกว่าที่คิดไว้เออ
อย่างอย่างสมมติผมเต้นใช่ไหมบางงานโฆษณาเขาต้องการคนเต้นได้ก็มันก็พุ่งมาที่ผมเลย
อืม มันก็ชัด
มันก็ง่ายผมก็ได้งานง่ายกว่าคนอื่นถ้ามันมาทางนี้นะทางผมอะไรเงี้ยก็หลายๆอย่างผมก็ได้จากเพราะผมเต้นนะ
เออบางทีสิ่งที่เราทำแบบจริงจังหรือเป็นงานอดิเรกที่ไม่ได้คิด หรืออาจจะคิดใหญ่มากก็ได้นะ มันก็คงจะตอบแทนอะไรเราสักวันหนึ่ง
มันมันมีคำพูดเหมือนอะไรวะไทเกอร์วูดหรอต่อให้เราจะตีกอล์ฟไปให้ถึงดวงจันทร์อะ
อืม เออ
ต่อให้มันไปไม่ถึงอะมันก็ยังอยู่ท่ามกลางดวงดาว
โอ้โห จบอย่างหล่อ
คือ
จบอย่างหล่อเออ
คือมันมันก็ได้ใช้สุดท้ายแล้วไม่มากก็น้อยเราฝึกไว้อะ
อืม อืม
เด็กๆน้องๆจะฝึกเล่นกีตาร์จะฝึกอะไรอะผมว่าวันหนึ่งอะมันมันได้ใช้ไม่มากก็น้อย
ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อคิดที่ได้คุยกับพี่ตี้ในวันนี้ครับ ก็ขอบคุณพี่ตี้มากครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวครับอ่ะสำหรับใครที่ดูรายการ Work Hard Play Harder อยู่นะครับ หลังจากตีกอล์ฟไปไม่ถึงดวงจันทร์ ก็ยังอยู่ท่ามกลางดวงดาว คุณก็ยังสั่งสิงห์ออนไลน์ได้นะครับ <laughs> ถ้าสั่งครบ ห้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ สั่งครบ หนึ่งพัน บาทกรอกโค้ดสิงห์เพลย์นะฮะลดทันที หนึ่งร้อย บาทครับ โค้ดนี้ใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ